วิธีออกจากระบบบัญชี IG ในมือถือ สามารถกดตามคลิปนี้แบบง่ายๆได้เลยนะครับ เริ่มต้นให้กดเข้าไปที่ IG เข้ามาแล้วมากดโปรไฟล์ตรงนี้หนึ่งครั้ง เสร็จแล้วให้เรากดไปที่ขีด3ขีดทางด้านขวาบน ต่อไปให้เลื่อนหน้าจอลงมาข้างล่าง เลื่อนลงมาจนสุด เราจะเห็นส่วนของการออกจากระบบอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ก่อนที่เพื่อนๆนะครับจะออกจากระบบ แนะนำให้เพื่อนๆจำข้อมูลการเข้าสู่ระบบบัญชี IG ที่เราจะออกจากระบบให้ได้ก่อนนะครับ จะปลอดภัยที่สุด เมื่อจำข้อมูลการเข้าสู่ระบบได้แล้วนะครับ ในการออกจากระบบ IG ในหน้านี้จะมีอยู่ 2 แบบ ถ้าเพื่อนๆมีบัญชี IG เพียง 1 บัญชี ที่ต้องการจะออกจากระบบ ก็สามารถกดออกจากระบบตรงนี้ได้นะครับ แต่ถ้าเรานะครับมีบัญชี IG ในมือถือเครื่องนี้มากกว่า 1 บัญชี และอยากจะออกจากระบบทั้งหมด ก็สามารถกดออกจากระบบบัญชีทั้งหมดตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้เราเลือกได้เลยครับ จากตัวอย่างนะครับ ผมจะออกจากระบบบัญชี IG ทั้งหมดในมือถือเครื่องนี้ ก็กดออกจากระบบบัญชีทั้งหมด เสร็จแล้วจะมีส่วนนี้ขึ้นมานะครับ ในส่วนนี้นะครับ ถ้าเราไม่ต้องการให้มือถือเครื่องนี้ จดจำข้อมูลการเข้าสู่ระบบบัญชี IG ของเรานะครับ ก็สามารถมาปิดตรงนี้ได้ แต่ถ้าเรานะครับต้องการให้มือถือของเราจดจำข้อมูลการเข้าสู่ระบบบัญชี IG ของเราก็สามารถมาเปิดตรงนี้ได้นะครับ เพื่อที่เราจะกลับเข้ามาใช้งานบัญชี IG ได้ง่ายขึ้น ตรงนี้นะครับ ถ้าตั้งค่าเสร็จแล้ว ให้เรากดออกจากระบบตรงนี้ได้เลยครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ มันจะขึ้นหน้าแบบนี้ ก็แปลว่าตอนนี้นะครับ เราได้ออกจากระบบ IG เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับ หน้าแบบนี้ของเพื่อนๆบางคนนะครับ มันจะมีข้อมูลการเข้าสู่ระบบบัญชี IG ค้างไว้อยู่ที่หน้านี้นะครับ ตรงนี้นะครับเราสามารถลบข้อมูลการเข้าสู่ระบบ IG ได้ ถ้าเพื่อนๆอยากจะลบนะครับ ก็ง่ายๆเลยครับ ให้เรากดไปที่ฟันเฟือง การตั้งค่าตรงนี้ เสร็จแล้วมากดเลือกบัญชีที่ต้องการจะลบข้อมูลการเข้าสู่ระบบในมือถือเครื่องนี้ เสร็จแล้วให้กดลบโปรไฟล์ออก และกดลบ และถ้าเรานะครับลบข้อมูลการเข้าสู่ระบบบัญชี IG ออกจากมือถือเครื่องนี้ทั้งหมด มันก็จะขึ้นหน้าให้เราล็อกอินแบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆนะครับก็สามารถนำบัญชี IG บัญชีอื่น มาเข้าสู่ระบบและใช้งานในมือถือเครื่องนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือวิธีการง่ายๆนะครับในการออกจากระบบบัญชี IG ในมือถือ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ